ระดับที่ชกไฟท์ละ 112,290,000 วิธีฝึกเขาไปไกลแล้ว TEOFIMO LOPEZ ถึงว่าโลเปสสามารถที่จะต่อกรกับโลมาเชนโกได้ แล้วตามความเร็วของโลมาเชนโกทัน นั่นเป็นเพราะวิธีการฝึกการ train ของเขา ซึ่งตอนนี้ boxing ในต่างประเทศไปไกลมากแล้ว ปฏิกิริยาตอบสนอง ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะออกหมัดมาแบบไหน ถึงว่าเขาจัดการได้หมดเป็นเพราะเขาฝึกแบบนี้ คือวิธีการ ฝึกรบ แบบ รัว ดูเอาไว้ ว่าโลเปส ถูก train มายังไง ความเร็ว ของเขาไม่ได้มีมาโดยบังเอิญ boxing ในต่างประเทศถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ ปัจจุบัน วิธีการฝึกหลากหลาย และเข้มข้น นี่ครับ ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะออกหมัดฮุกหมัดตรง หมัดแจ๊บป้องกันได้หมดครับ ปึ้ง บล็อกได้หมด เนี่ยครับ เทรนเนอร์ ระดับโลกครับ นี่เป็นความรู้ที่ต้องเรียกว่า สร้างเงินมา น่าจะหลายพันล้านแล้ว เพราะว่าแค่ไฟเดียว ก็เป็นร้อยล้านเข้าไปแล้ว โอ้โห โอ้โห ดูดิ ไม่ว่าจะ ทุบมาที่ลำตัว ไม่ว่าจะ บนหรือล่าง จัดการได้หมด นี่ดูสเต็ปเท้านะ นี่ดูการเคลื่อนที่ของเท้าเห็นไหม ไม่มีครับยืนแข็งทื่อ แล้วก้าวทีละก้าวไม่มีครับ ของเขาหลากหลายมากครับ บางครั้งก็ ก้าวก้าวเดียว บางครั้งก็ก้าวรัวๆเนี่ย สังเกตดูเท้า เคลื่อนที่ นี่โอ้โห มีสเต็ปด้วย ไม่ว่าจะ มาแบบไหนไปได้หมด การฝึกแบบนี้ ถึงว่า เขาถึงค่าตัวแพงนัก จริงๆแล้ว เวลาอยู่บนเวทีเราอาจจะ เห็นว่าเขาบางครั้งก็ดูธรรมดา นั่นเป็นเพราะว่า คู่ต่อสู้ของเขาก็อยู่ในระดับสูงเหมือนกันครับ ไปละ หมดไปนี่ละ โอ้โห บล็อกบล็อกบล็อก โอ้โห ดูให้ทันนะ ดูการเอี้ยวตัวครับ ตัวเนี่ย โอ้โห โอ้โห ย่อตัวสุดยอดครับ ดีแล้วหมุนออก โอ้โห สุดๆ มาดูการเปลี่ยนอุปกรณ์บ้างครับ มาใช้เป้าแบบ แบนๆบ้าง ก็ สวนกลับรวดเร็วครับ บล็อกและสวน อันนี้เล่นกับลูกเทนนิส นี่เป็นแค่ส่วนเล็กๆ
Yeah.
เท่านั้นนะครับจริงๆการฝึก
Keep your eyes on it.
หลากหลายมากๆมา
Keep your eyes on it. Keep your eyes on it.
ดูครับ
Catch, then throw. There we go. There we go. Yes, sir. Yes, sir. Come on. Come on. Come on. Yes, sir. Come on. Work. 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 Work.
อะไรก็ตามในคลิปนี้ที่มันสามารถที่จะเอาไปปรับใช้ได้ก็ลองเอาไปใช้กันดูและต้องนับว่าการป้องกันตัวของโลเปส เขาคู่ควรกับการได้ไฟละหลักร้อยล้านแต่นี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม